เอาละค่ะกลับมานะครับคุณผู้ชมค่ะในเรื่องราวที่ มันเหมือนกับแบบว่าเอ๊ะเป็นไปได้เหรอที่จะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นมันเป็นไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็น่ากลัวไหมน่ากลัวมากๆดิฉันกลัวทีเดียวเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขแต่นี้เนี่ยสาเหตุของของการที่มันจะเริ่มต้นเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ ก็มัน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 ดูยังไงฮะอ่ะ
ก็เริ่มจากดูอาการคร่าวๆนะคะอย่างอย่าง
ฮะอย่างนี้อ่ะ
อย่างรายนี้นะคะก็
อ่ะอย่างนี้
ค่ะ
จะจะมีผมแหว่ง
อ่ะกล้องกล้องเข้ามานิดนึงค่ะ
ผมแหว่งเป็นเป็น
อ่ะ
หย่อมหย่อมเหรอคะ
ที่ๆอย่างเงี้ยนะคะเป็นหย่อม
ฮะฮะฮะเป็นหย่อม
อืมค่ะ
อันนี้เนื่องจากว่ามีดีโมเด็กซ์หรือตัวไรขนที่หน้าแล้วก็ลามขึ้นไปบนหน้าผาก
อย่างนี้ เอาตายเถอะขึ้นหน้าก็ได้นะฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไต่ไต่ลงมาใช่ไหมคะ
ช่างแสนเศร้าเหลือเกิน
อ่าจากหน้ามันก็ไต่ขึ้นไปนะคะ
ค่ะว้าย
โอเคฮะแล้วแบบไหนอีกฮะ
ค่ะแล้วเราก็ดูแลด้วยสมุนไพรนะคะ
ค่ะ
ฮะฮะฮะ
ถ้าดูแลด้วยสมุนไพรก็จะทำให้ผมขึ้นมาได้นะคะ
โอเค
เนี่ยนะคะ
อืม
มันก็จะช่วยขึ้นมาได้มากขึ้นเออ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะเออแปลกเนาะ
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะเออพอ
ค่ะ
ขึ้นมาเยอะเลย
อีพวกไรขนหายไปปั๊บก็โอเคผมแข็งแรงขึ้นเลย
ค่ะ ค่ะอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
บางคนก็จะมีอาการเป็นไข่ดาว
อื
นะคะไข่
เออ
ม
ดาวแบบนี้นะคะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
นะด้านหลังนี่ไม่ใช่เป็นเพราะหัวล้านเหรอฮะ
นะคะแล้วพอ ก็อันนี้แหละค่ะก็เกิดจากดีโมเด็กซ์นี่แหละค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
เป็นสาเหตุใช่ไหมคะ
สาเหตุที่แท้จริงส่วนใหญ่นะคะสาเหตุที่เจอส่วนใหญ่ไม่ใช่กรรมพันธุ์แต่เป็นการติดเชื้อดีโมเด็กซ์
อืม
อ
มากกว่านะคะ
อืมอืม
ืม
ค่ะ
อ่ะ
ก็ก็พอเราเรา
รักษากันไปแล้วก็จะดีขึ้น
ดูแลนะคะก็จะเห็นไหมไข่ดาวก็จะเริ่มเล็กลงนะคะ
โอเค โอเคจะเป็นไข่ไข่ต้ม
ค่ะ นะคะ อย่างบางท่านก็จะมีแหว่งข้างหน้าอันนี้ก็คล้ายรายแรกนะคะ
อ่ะเถอะเข้าไป อย่างนั้น
ค่ะ
แล้วก็
<laughs> ผม
ทั้งเถิกทั้ง
ชีวิต
ร่วงน้อยลง
บางนะคะ
อืมฮึ
ค่ะพอดูแลแล้วก็ก็จะดีขึ้นนะ
บางมาก
อ่า
คะ
ค่ะ
โอเค
ก็คือจะกำจัดตัวที่มากินอาหารเราไปนะคะ
ฮะ ฮะ
อืม
ฮะ
อย่างบางเคสก็ก็จะเป็นที่ใบหน้านะคะ
อ๋อเหรอเป็นที่โอ้โห
ค่ะ
นี่
อุ้ย
นะคะ ค่ะเห็นไหมคะ
เจ้า
โอ้ยตายแล้วน่ากลัวจังเลยอะ
ก็พอดูแลก็จะดีขึ้นนะคะ
เป็นตุ่มเป็นสิว
ค่ะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะเห็นไหมคะ
อ่าโอเค
เออ
ค่ะ
ได้หมดแล้ว
เออ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่ะอย่างนั้นเนี่ยสาเหตุของการที่เอ่อคุณผู้ชายนะฮะหรือว่าคุณผู้หญิงก็แล้วแต่เกิดผมร่วงแล้วก็ศีรษะล้านเนี่ยคุณต้องไปเช็คดูดีๆนะไม่ใช่เฉพาะเป็นกรรมพันธุ์เพียงอย่างเดียวนะ
ค่ะ
ใช่
สาเหตุอาจจะมาจากไรขนอันนี้ก็ได้ต้องไปเช็คก่อนไม่ได้หมายว่าการการการผมร่วงแล้วก็เกิดศีรษะล้านขึ้นมาเนี่ยเป็นเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์นะฮะหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์ก็ได้
ใช่
ค่ะ
ใจเย็นๆของแบบนี้นะคุณผู้ชมต้องใจเย็นๆค่อยๆพิจารณาแล้วก็ไปหาผู้เชี่ยวชาญนะฮะแล้วก็ไปลองดูเพราะว่าบางคนก็บอกมาทำไมอ่ะไม่เห็นมีไรขนอะไรเลยแกนะหัวล้านทั้งตระกูล
อืม
เข้าใจไหมอ่ะโอเคงั้นก็จบไปแต่บอกเอ๊ะพ่อแม่พี่น้องก็ไม่หัวล้านเลยนะแต่ว่าทำไมผมมันไม่มีอย่างนี้ล่ะอ่ะงั้นไปดูอ่ะอาจจะเกิดเป็นไรขน
ค่ะ อ่า ไปตรวจดู
แต่ถ้า
ก็ได้
ค่ะ
ศีรษะล้านทั้งตระกูลบางทีก็เกิดจากตัวนี้นะคะ
อันนี้เหมือนกันก็ก็คือต่อเนื่องกันไป
ค่ะเพราะ ถ่ายทอดกันมา
โอ้
อืม
ชีวิต
โอ้น่ากลัวน่ากลัวมาก
อ่ะทำยังไงอ่ะจะไม่ให้ตัวนี้มาอะไรช่วยได้ฮะ
<laughs> ต้องทำยังไงคะ
ก็ต้องดูแลด้วยสมุนไพรนะคะก็เริ่มด้วยเคลียร์หนังศีรษะด้วยแชมพูนะคะอาจ
ค่ะ
ฮะ
จะที่ผสมส้มปล่อยนะคะ
อืมอ๋อเหรอฮะอ๋อก็เป็นแบบว่าพื้นบ้านอย่างเงี้ยนะ
อาจจะเป็นค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อืมใบส้ม
ก็จะมีสอง
เออ
ปล่อยเนี่ย
ตัวนี้นะคะ
อ่ะอย่าง
นะคะ
ค่ะ
เงี้ยก็ใช้แชมพูในลักษณะนี้ได้
ค่ะ แล้วก็จากนั้นก็ใช้ hair tonic นะคะ
ฮะ
ค่ะ
สระผมเสร็จก็ใช้
ช่วย
hair tonic ช่วยลดการขยายพันธุ์ของมันนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
ก็จะเป็น โลชั่นใส่ผมนะคะ
อันนี้อย่างอ่อน อย่างนี้อย่างอ่อนสามารถใช้ได้ทุกวันใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
และอันนี้พอเราใช้แชมพูแล้วเรากินนวดผมแล้วหนังศีรษะอะไรแล้วแล้วอันนี้ก็เป็นโทนิกใส่โทนิก
อ่าแล้วก็อ่าแล้วก็มาใส่ มาใช้ hair tonic นะคะ
กันไป โอเค
นะคะแต่ถ้ามันมีมากมากมายจนนั่นเราก็ให้หมักตอนกลางคืนนะคะก็จะ
ค่ะ
อืม
มีตัวสมุนไพรหมักผมตอนกลางคืนนะคะ
อ่ายับยั้งไม่ให้มันผสมพันธุ์กันอ่ะ
ค่ะ ค่ะเพื่อกำจัดฆ่ามันเลยนะคะตอนที่มันออกมานะคะ
ค่ะ เออตอนกลางคืนใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ค่ะแต่ถ้าเป็นเป็นพวกเป็นสิวก็จะเป็น
อันนี้ใบหน้าใช่ไหมอันนี้คือเซตของใบหน้า
กำจัดหาที่ใบหน้า ใช่
อันนี้มันจะชื่ออะไรฮะขอโทษ คุณเภสัชกรนะมันชื่ออะไรฮะ
เอ่อ จีวานะคะจีวา
จีวาจีวา
จีว
แล้วก็อี
อุ้ยตายเก๋แปล
า
กอีกอีกยี่ห้อก็รีไวต้าจีวาก็ชีวิตชีวา
ว่าอะไรอ่ะ ชีวิตชีวาเหรออ๋อเหรอ
อ๋อ
รีไวต้าก็ฟื้นฟูนะ
โอเค
ค่
คะ
โอเค
ะ
อ่าอ่ารับสายกัน
ค่ะ
ท่าทางจะกลัวกันถามกันน่าดูเนี่ย
มาสายมาเยอะมากเลยสวัสดีค่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องคันคันศีรษะประจำคือจะมีผมหงอกด้วยนะคะ
ค่ะ
พอมันยาวตอนตอนที่เราโกรกใหม่ๆนี่มันมันจะไม่ไม่คัน พอพอเห็นผมขาวเริ่มขึ้นมามันมันจะคันอ่ะถือว่าเป็นเป็นไอ้อะไรเส้นผมไหมคะ
อันนี้ต้องมาตรวจดูนะคะบางทีอาจจะคันจากผมกำลังงอกใหม่ก็ได้นะคะหรือคันจากแพ้ก็ได้นะคะดีที่สุด
ค่ะ
อ่าค่ะ
ก็คือ มาตรวจแต่ถ้าก่อนมาตรวจก็อย่า อย่าสระผมมานะคะ คือให้ผมมันมันมันนิดนึง
ค่ะกรณีอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ต่างจังหวัดว่ามาไม่ไหวได้ที่ศูนย์วิจัยอยู่แถวไหนอะ
อืม
อยู่อุดรนะคะ
อยู่แถวเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
เซ็นทรัลปิ่นเกล้าเนี่ยโอ้โห
ใกล้ๆเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
ใกล้ๆเซ็นทรัลปิ่นเกล้าตรงนั้นน่ะนะคะ
อืม
ถ้าอย่างนี้ก็ลองลองด้วยการใช้แชมพู
มันก็มีอยู่ที่เดียว
นะคะกับ hair tonic แล้วก็ตัวตัวหมักดูเพื่อกำจัดตัวดีโมเด็กซ์ถ้ามันหายก็แสดงว่ามันเกิดจากดีโมเด็กซ์นะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
คะ
ถ้ามันไม่หายก็แสดงว่าผมขึ้นใหม่
อืม มันก็เลยทำให้
อ่า
เกิดจาก
ก็เลย
คัน
ค่ะ
ผมขาว
นะคะ
ทำให้คัน
ขึ้นไหม
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ค่ะ
ลองดูนะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ อ่าวางไปแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ
คือจะสอบถาม
ปิดเสียงโทรทัศน์นะคะเราฟังจากโทรศัพท์อย่างเดียวค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คือพอดีเป็นเคยอบรมกับอาจารย์นะคะ ของ
อืม
อ๋อ
คลินิกชีวรักษ์อะค่ะ
อ๋อค่ะค่ะยินดี
ฮ่าฮ่า
คือจะมีเรื่องสอบถามว่าตอนเนี้ยมันจะมีหงอกขึ้นแบบ
รู้จัก อ่ะ
เล็กๆน้อยๆอะค่ะ
ค่ะ
แล้วเราสามารถจะใช้ยาโกกที่ที่ทางของอาจารย์มีได้ไหมอะคะหรือว่าต้องรอให้ผมมันหงอกเยอะมันถึงจะใช้ได้อะค่ะ
อ๋อได้ค่ะ อ๋อตัวสมุนไพรย้อมผมของเรานี่เป็นธรรมชาตินอกจากจะเปลี่ยนสีผมแล้วยังช่วย กำจัดดีโมเด็กซ์ด้วยนะคะ
เออถ้าเกิดเรามีนิดนึงอะค่ะ เราสมควรใช้ไหมคะ หรือว่าต้องรอให้เยอะก่อนนะคะ
ได้ค่ะ ไม่ไม่จำเป็นค่ะเพราะว่าอันนี้มันบำรุงด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะยิ่งทำบ่อยยิ่งดีนะคะไม่ไม่เหมือนยา
ค่ะ
ค่ะ
ย้อมผมเคมียิ่งทำบ่อยผมยิ่งเสีย
อืม
ของเรายิ่งทำบ่อยผมยิ่ง
สุขภาพดีขึ้นด้วยไม่
สุขภาพดีแล้วก็งอก
หรอ
ร่วง
ช้าด้วยนะคะ
ค่ะใช้แล้วก็ผมไม่ร่วงอะค่ะเพราะเมื่อก่อนผมร่วงแต่ใช้ของอาจารย์แล้วผมมันก็ไม่ร่วงอะค่ะมัน
ค่ะ
ค่ะดี
อืม
ก็คือมีน้ำหนักขึ้นนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
อืมขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เขาใช้อะไรนะฮะลืมฟัง
ค่ะ
เอ่อเป็นสมุนไพรย้อมผมของเรา
อ๋ออ๋อเหรอย้อมให้เป็นเป็นดำได้เหรอ
อ่า อ่าเป็นสีน้ำตาลนะคะ
อ๋อเป็นน้ำตาลเหมือนเหมือนเฮนน่าอย่างงี้ไหมหรือ
เป็นสี
คล้ายๆค่ะแต่จะเข้มกว่านิดนึง
ไม่ใช่คล้ายๆกัน อ๋อเหรอฮะก็ผสม
แต่มันจะมีตัวบำรุงทำให้ผมไม่งอกเร็ว
อ๋อผสมน้ำแล้วก็ใส่ไปนี่อย่างเงี้ยเขาถามมาบอกว่าผมที่ขึ้นมาใหม่ก็ขาวเลยเป็นเพราะอะไรก็เขาแก่ผมงอกไงแก่ผมงอกจะบ้าเหรอของฉันเองก็เหมือนกันพอขึ้นไปก็ขาวเลยก็ผมงอกไง
ค่ะ อืม
มันยังยากอ่ะตาม
คำตอบง่ายเลยเนาะ
ก็คือ เซลล์สร้างเม็ดสีไม่ทำงานนะคะ
ไม่ไม่ทำงานแล้ว
ค่ะหยุด
ซึ่ง
แก่แก
หยุดการทำงานแล้ว
่
hair tonic เราเนี่ยสามารถ เพิ่มเม็ดสีได้ซึ่งอันนี้เราก็
เหรอฮะ
มีการวิจัยทางแลบที่สถาบันมหาลัยที่มีชื่อเสียงนะคะ
อันนี้ฉันจะขอใส่มันทั้งกล่องนี้เลย
เพราะว่ามัน มันเพิ่ม pigment นะคะ melanin pigment ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
หรอ
ซึ่งอันนี้เป็นเป็น
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แน่ใจเหรอคะคุณ
ข่าวดีของของไทยเรานะคะว่า
คุณเภสัชกรฮะเย็นจะ
อ่าฮะ
เพิ่ง
ทำจริงนะนี่ฉันเบื่อกับผมงอกของฉันเหมือนกันนะเพิ่งไปทำสีมาเมื่อวาน
ช่วยได้จริงไหมคะ
จะใส่มันทั้งกล่องเลย
เออนะคะใช้โทนิก
<laughs> ค่ะ
อ่ะ
ตัวนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะผู้ในรายการค่ะ
ค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปิดเสียงโทรทัศน์ก่อนนะคะ
เอ่อ อยากสอบถามว่าซื้อแชมพูได้ที่ไหนอะคะ
เออเดียนก็อยากถามเหมือน
เออนั่นน่ะ
ค่ะ
กันเลยใช่
สิคะ ต้องโทรไปที่ไหนเอ่ย
ศูนย์สอง
อ๋อศูนย์สองเจ็ดแปดสี่
ศูนย์สองเจ็ดแปดสี่หกศูนย์ห้าสี่อ่ะ
หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ค่ะพี่มา
อ่ะอะไรอ่ะเอาใหม่ดิ
นี่ค่ะเบอร์เบอร์เบอร์เพิ่งขึ้นนะคะศูนย์สองเจ็ดแปดสี่หกหนึ่งศูนย์ศูนย์นะคะ
อ่ะโอเค
ศูนย์สองเจ็ดแปดสี่หกหนึ่งศูนย์
ค่ะ หกหนึ่งศูนย์ศูนย์
อ่ะที่ขึ้นอยู่หน้าจอโทรทัศน์ตอนนี้ฮะดูสิฮะ
อันนี้เบอร์ในรายการไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อเปลี่ยนใหม่แล้วค่ะเปลี่ยนแล้วเป็นหกหนึ่งศูนย์ศูนย์แล้ว
เปลี่ยนแล้วฮะเปลี่ยนแล้วฮะเปลี่ยนแล้วฮะ อ่ะทันทีเลย
ค่ะค่ะ
ดังใจหมายต้องการอะไรเราให้ได้ดังใจหมาย
<laughs> อ่า
และอยู่ที่ปิ่นเกล้าอยู่ตรงไหนอะคะ
เอ่อตรงบรมราชชนนีห้าถึงเจ็ดนะคะ
ค่ะ
ชื่อศูนย์วิจัยและดูแลสุขภาพผมจีวาค่ะ
อืม นะคะแต่ว่า
ฉันมาเห็น
ชีวานะคะ
ค่ะก่อน
คุณคุณ
ค่ะ
ก่อนถึงเซ็นทรัลนะคะไม่
จีวา
จีวะ
จีวา
ค่ะอยู่กรุงเทพหรือเปล่าคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อดอกอัญชันนี่ไงมันช่วย
อ๋ออยู่กรุงเทพอืม
เดี๋ยวจะขอขอพูดอีกทีนะคะจดไหมคะ
ในเรื่องของผม
ค่ะ
ศูนย์วิจัยอะไรนะคะ
ศูนย์วิจัยและดูแลสุขภาพผมจีวาค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะสวัสดี
ถนนบรมราชชนนีห้าถึงเจ็ดนะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะอีกหนึ่งสายสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เอ่อสระผมทุกวันนี้ช่วยได้ไหมคะ
สระผมทุกวัน
ได้ค่ะเพราะว่าในในรังแคหรือหนังศีรษะของเราคือดีโมเด็กมันจะขึ้นมาไข่บนหนังศีรษะนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าเรา เคลียร์มันซะก็คือสระมันออกซะมันก็จะได้ไม่เกิดเป็นตัว
อ๋อ ไม่เพาะขึ้นมาใช่ไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า
นะคะ แต่ว่าต้องใช้แชมพูอ่อนที่ไม่มีสาร
อืม
เอส แอล เอส นะคะผมจะได้ไม่เสียค่ะ
อืม
ค่ะสาร เอส แอล เอส นี่คืออะไรคะ
เป็นสารทำฟองที่ใช้ในแชมพูทั่วไป
อ๋อที่มีฟองเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะไม่ไม่ไม่ค่อยเหมาะกับผมเรานะคะที่
อื
อ๋อ
ม
ฟองเยอะนั่นก็คือไปใช้ทำความสะอาด
ใช้ใช้ใช้แชมพู
ซักผ้าอะไรอย่างนี้จะดีกว่า
อืมอืม
แชมพูที่อ่อนมีฟองน้อยใช่ไหมคะ
แชมพูอ่อนนะที่เขาจะเขียนว่าแชมพูอ่อนสระได้ทุกวันนะคะ
เอออย่างนั้นก็ได้
ค่ะดีที่สุดก็โทรมาที่เมื่อกี้เบอร์เมื่อกี้ก็ได้
อ่า
ค่ะที่ขึ้น
นะคะ
นั่นแหละ
อยู่หน้าจอตอนนี้
ที่ซื้อตามตลาดทั่วไปได้ไหมคะ
อันนั้นจะมีสาร เอส แอล เอส ส่วนใหญ่นะคะ
ส่วนใหญ่จะมีนะคะ
ค่ะ
อันนี้ไม่มี
แต่ว่าถ้าให้แน่ใจเอออันนี้เนาะคะ
อันนี้
ค่ะ
อันนี้อันนี้
ไม่มี
นะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะอ่ะเบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอให้แล้ว
ขวดเท่าไหร่ให้อย่างเงี้ยอะ
ไม่แพงเลยนะคะร้อยกว่าบาทเองนะคะ
ร้อยกว่าบาทอะอะยังไงล่ะเธอก็โทรมาแล้วก็สั่งไปง่ายกว่านะ
ไม่แพงเลยค่ะ อ่าค่ะ
อืม
เออถ้าสมมติว่าคิดว่ามีความมีความรู้สึกว่าต้องการป้องกันแล้วก็แก้ไขก็
ค่ะ
ใช่
ร้อยกว่าบาทนะแชมพูตามท้องตลาดก็ร้อยกว่าบาทเหมือนกันดังนั้นนี่ก็อย่างนี้ดีกว่าแล้วก็ไม่ต้องเดินไปด้วย
ก็ ใช่ ก็คุ้มกว่า แล้วมันยังบำรุงรากผมให้แข็งแรงด้วยนะคะ
แค่
ค่ะ
ช่วย
โทรไปแล้วก็ก็เอามาส่งให้ถึงที่
อ่า
อืม
อ่าโอเคก็ยิ่งดีใหญ่เลย
ดีเลยนะคะ
โอ้ยเป็นเรื่องราวที่น่ากลัวมากคันหัวไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่คันหรอกเราก็แบบว่าทำไปอย่างนั้น
<laughs> คันตลอดเลย
<laughs> เอาละค่ะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องราวดีๆมากๆนะคุณผู้ชมที่เราได้รับทราบนะในเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องใหม่สำหรับดิฉันทีเดียวนะว่ามันมีไรขนขึ้นมาอยู่บนหนังศีรษะของเราแล้วเราก็ควรที่จะต้องรู้เอาไว้แล้วเราก็จะได้ป้องกันเรื่องราวแบบนี้เป็นเรื่องราวดีๆเพื่อทำให้สุขภาพของคุณนั้นนะฮะปลอดภัยแข็งแรงสุขภาพจิตก็ดีคุณภาพชีวิตก็ดีอย่างแน่นอนวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะเภสัชกรหญิงนะคุณชุลีรัตน์มากๆเลยฮะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ที่นำเรื่องราวดีๆอย่างนี้มาให้นะฮะอ่ะช่วงหน้าก็เป็นเรื่องราวดีเช่นกันนะคุณผู้ชมคะคือแก้ไขปัญหานะฮะสำหรับคนที่ผิวแห้งฮะในอากาศเย็นๆแบบนี้นะคะสักครู่ค่ะ
ะ ค่ะ